ซีคอนดึงบอยโกสิยพงษ์เรียบเรียง Live and Learn เวอร์ชันใหม่ผ่านเสียงละมุนของปั่นไพบูลย์เกียรติในแคมเปญซีคอนส่งต่อด้วยหัวใจ สานต่อผู้บุกเบิกธุรกิจรับสร้างบ้านในไทย กว่า หกสิบสาม ปีที่ซีคอนบริษัทผู้บุกเบิกธุรกิจรับสร้างบ้านในไทย ล่าสุดได้สร้างสรรค์กลยุทธ์การตลาด หยิบเสียงเพลงและดนตรี มาใช้เพื่อตอกย้ำแบรนด์ loyalty และสร้างแบรนด์ awareness แก่กลุ่มเป้าหมายใหม่ ด้วยการร่วมมือกับบอยโกสิยพงษ์นักแต่งเพลง นักร้อง และโปรดิวเซอร์ชื่อดังของไทย เลือกเพลง Live and Learn มาเรียบเรียงใหม่ ในแนวดนตรี drum and bass ขับร้องโดยปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว และกลม The Voice บอกเล่าเส้นทางและเรื่องราวตลอด หกสิบสาม ปี ในธุรกิจของซีคอนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาศักยภาพและบริการ ด้วยการนำโจทย์มาหาโซลูชันใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มความต้องการของผู้บริโภค ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง จนได้รับการยอมรับเรื่องคุณภาพและบริการต่อเนื่องมาตลอดค่ะ
อะค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ทั้งสองท่านช่วยพูดความรู้สึกหน่อยค่ะที่ได้ร่วมงานกับซีคอนก่อน
ก็คือทางซีคอนนะครับ เป็นลูกค้าที่สำหรับในเรื่องเพลงเนี่ย เป็นลูกค้าที่ brief ตรงเข้าใจง่าย แล้วก็ทำงานเร็วนะฮะสำหรับผมก็ประทับใจมากนะฮะแล้วก็เอ่อทำเพลงแบบไม่ต้องการ hard sell ซึ่งแบบซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อน่าประทับใจ เพราะว่าเพราะว่าการที่จะมีลูกค้าใจกว้างอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าที่น่าประทับใจมากๆครับผม
เอ่อ ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส เอ่อ ร้องเพลงก็ถือว่าเป็นงานใหม่นะครับ แต่ว่าเราได้มีโอกาสทำงานกับคนที่เรารู้ เราเชื่อใจเขาได้ คืออย่างน้อยคุณบอยนะครับที่ได้เอาเพลงนี้มาให้ผมร้อง
อืม
แล้วก็เชื่อว่าผมร้องได้นะครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็น
อืม
ถือว่าเป็น เป็นแนวใหม่ของพี่ดีกว่า
อืม
ถ้าฟังแล้วจริง ๆ คนจะฟังว่าพี่ร้องเพลงช้า ๆ ซึ้ง ๆ เสียส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แต่ครั้งนี้มันเป็น เป็น เอ่อ มันเป็นการร้องอีกอย่าง แล้วก็จังหวะเพลงก็จะบอกว่ามัน มันไม่ใช่อย่างเก่าแล้วอะครับ
อืมอืม
อะอย่างพี่บอยทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
เพลงนี้จริงๆทางทางซีคอนนะครับเป็นคน
อา
เลือกมานะครับผมแล้วก็เอ่อทางพี่กิ๊ดที่เป็นผู้กำกับอะก็พี่กิ๊ดก็เอ่อแนะนำแนวทางว่าเป็น Drum and Bass นะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นแนวทางที่ผมนึกออกมาก่อนว่าเอ่อเพลงนี้มันจะไปในทางนี้ได้แต่พอแกให้โจทย์มามันก็รู้สึกท้าทายพอเราได้รับการเหมือนกับได้รับการท้าทายนี้ก็รีบทำเพราะอยากตื่นเต้นแล้วพอทำออกมาแล้วพี่ปั่นร้องแล้วโอ้โฮ เราก็รู้สึกดีใจที่เออในในในเพลงนี้มันมีรูปแบบนี้ออกมาแล้วก็ที่เราชอบด้วยครับผม
ระหว่างทางเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนคะ
ระหว่างทาง คือ พอดีเวลาโดน บรีฟ ชัด ๆ เนี่ย มันจะไม่มีอะไรยากเลยครับ มันจะแบบว่ามันจะลื่นไหลมาก อันนี้ อันนี้ลื่นไหลแบบลื่นไหลจริง ๆ นะครับ แล้วก็การเวลาส่งไป ให้ feedback เนี่ย ก็ได้รับการตอบรับ ได้การตอบที่เร็ว เพราะการตอบที่เร็วงั้นมันเหมือนกับ เราจะต้องตัดเสื้อหรือตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ มันได้ชุดที่เร็วแล้วก็ดี อะไรเงี้ยครับผม
อย่างในเวอร์ชันนี้มันจะมีความพอฟังคนฟังแล้วมันจะมีรู้สึกถึงความแบบ ในยุคปัจจุบันหรือความทันสมัยอะไร
รู้สึกถึงความอยากจะโยก อะไรเงี้ยนะครับ
อาใช่อาใช่
แล้วแล้วก็พี่ปั่นก็จะถ่ายทอดไว้ได้ ได้ ได้ ได้ดีมากอะ คือว่าพี่ปั่นก็จะ ก็ ก็ groove ไปกับเพลงนะครับผมแล้วเสียง
ครับ
เสียงพี่ปั่นเป็นเสียงที่ เหมือนกับเสียงสามัญประจำบ้านอะนะครับ คือเราได้ยินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะ แล้วก็มาอยู่ มาอยู่กับเพลงที่ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว แต่อยู่บน อยู่บน groove ที่ ที่ เอ่อ อยู่ในร่วมสมัย ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ดี ที่ดีอะครับผม
แต่อย่างที่น้องบอยพูดนะครับ คือพอผมไปฟัง เอ่อ เพลง beat แบบนี้เนี่ย ผมก็นอกจากเพลงที่เขาให้เป็น เอ่อ demo มาแล้วนะครับ ผมก็ไปฟังเพลงที่ลักษณะคล้าย ๆ อย่างเงี้ยว่าเขามียังไง
อืม
เป็นยังไงอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็เราก็มา apply กับตัวเราเอง ตามธรรมชาติของ
ใช่ๆ
ของเราเองอะฮะ
โอ้ พี่ปั่นเป็น เป็นศิลปินที่แบบรุ่นแบบ โพรเฟสชันนัล ขนาดนี้นะ แต่ทำการบ้านเยอะ เป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านเยอะมาก
เพราะเราไม่เคยร้องมาก่อนนะครับ
ครับ ๆ
ก็ต้อง ต้องทำการบ้านแล้วฟัง
ครับ
ยากง่ายแค่ไหนคะพี่อยู่ในห้องอัดนานไหม
โอ้ นานนะไม่นานไม่นาน
ไม่นานไม่นานพี่ไม่นานพี่ คือพี่ปั่นแกเป็นมนุษย์ทำการบ้านจริง ๆ นะครับ เคย เคย เคยทำงานกับแกมาหลายเพลงเนี่ย ก็รู้สึกว่า มาถึงแล้วพี่ปั่นฟันโชะ ๆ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  เลยอะ ครับผม
เรากลัวคนเขาจะว่าว่าไม่ได้เรื่อง
ไม่จริงอะ ไม่จริงพี่ <chuckles>
เออ ไม่นะแต่ว่าไอ้ความกลัวความที่คิดว่า
ครับ
เอ๊ะ มันจะดีไหม ไม่ หรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอยก็ ก็ ก็ช่วยคุมว่า ว่าว่า
อืม
ว่ามันจะไปทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มันก็ได้ไปตามที่เขาต้องการอะนะสรุปแล้วครับ
อือๆอืม
อันนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันในในรอบนานแค่ไหนคะ
เออ
ปี ปีมั้งพี่ ปีหรือ สอง ปีอะครับพี่
เออ สอง น่าจะสอง เกือบสองแล้วนะ
สองปีใช่ ใช่ครับพี่
เพลงนี้ออกยังเนี่ย
ยังอยู่ในชุดบอยปั่นเนี่ยแหละครับพี่
<laughs>
พอได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะพอ
<laughs> ก็ก็คิดว่าทำอัลบัมดีกว่า ชวนชวนพี่ปั่นมาทำอัลบัมดีกว่า
<laughs>
ครับ รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว ครับ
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 คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือผม ก็ต้องบอกว่านะ ผมแฟนเพลงพี่ปั่นครับ แล้วผมก็ชอบ แบบ คือ อยู่ใกล้แกก็เขินทุกครั้ง เพราะว่า เราชอบเขามาตั้งแต่นานแล้วอะนะครับ แล้ว แล้ว ส วิธีที่พี่ปั่นร้อง พี่ปั่นถ่ายทอด ผมเห็นอีกหลายมุมมากเลยที่ ที่น่าจะถูกนำเสนอ ก็เลยอยากจะอาสาพี่ปั่นว่า เฮ้ย ขอ ผมขอทำชุดหนึ่งกับพี่ปั่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไหมคะพี่ป่านพร้อมไหมคะ
โอ้ พร้อมเลยเนี่ย ถ้าเป็นคนนี้พร้อมอยู่แล้ว
อะฮะ
บอย เอ๊ะเพลงบ้านมันกี่ปีแล้ว
ฮะ โอ้โฮ บ้านนี่กี่ปี บ้านนี่ก็นานแล้วพี่ผมปิ๊ง
โอ้โฮฮะ
นานแล้วพี่
สิบ ถึง สิบห้า ไหมเนี่ย
เกินครับพี่ เกิน
โอ้โฮ
น่าจะเกือบ ๆ สาม สามสิบ มั้งผมว่า ใช่ไหมครับยี่สิบห้า
เฮ้ยถึงเหรอ?
ปี ผมว่าแถว ๆ นั้นน่ะ ครับ
โอ้โฮ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ ที่ก็
ต้อง ต้องต้องสร้างใหม่แล้ว ให้ซีคอนสร้าง
<laughs> ใช่
<laughs> ใช่
ครับ
ๆ ๆ ๆ
พอมาร่วมงานกับซีคอนค่ะเห็นถึงมุมมองใหม่ๆของคุณณปัจจุบันเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มันเป็นอ่าอสังหาแล้วก็เหมือนแบบมีเพลงเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้คนแบบ ค่ะเห็นว่า
ผมว่ามันก็เป็นการดีนะ เพราะว่าพ
ใช่
ตน จ จริง ๆ ธุ ธุรกิจแต่ละธุรกิจอะ มันจะมีรูปแบบของตัวเองที่ว่าเขาจะทำเปิดตัวยังไง โฆษณาตัวเองยังไง แต่ซีคอนเขาก็เหมือนเป็นคนที่
ครับ
ที่อยากจะส่งต่อ คือเป้าหมายจริง ๆ เพลงเนี้ย หรือ หรือเรื่องราวของพวกเขาเนี่ย คืออยาก อยากจะส่งต่อให้รุ่นหลัง ๆ ของ ของผู้ที่ทำงานนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็น ซึ เชื่อว่าทั่วไปองค์กรใหญ่ ๆ หรือสถาบันต่าง
อืม
ๆ เนี่ย เพลงเนี้ยมันมีส่วนเข้าไปอยู่ใน ในชีวิตคนเหมือนกัน
ใช่ ๆ
แล้วก็ทางซีคอนก็คงคิดอย่างงี้เหมือนกันนะว่า เพลงก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่ได้ทำงานในองค์กรเขาอะ
อืมอืม
แล้วก็เราก็เลย เรารู้สึก รู้สึกดีใจนะครับที่ก่อนอื่นที่เขาเลือกเรา หรือ หรือเขา เพราะ เพราะเรารู้จักกันก็ไม่รู้นะ <chuckles>
<laughs>
จริง ๆ เพราะว่าอย่าง
ไม่มันมันลงตัวพอดีพี่
อ่า
เออ
อย่างที่ทางบริษัทอะ อย่างคุณนั่นน่ะ เขา เขารู้จักพี่ตั้งแต่สมัยเขาทำงานอยู่ เจ เอส แอล รุ่นแบบ สามสิบ กว่าปี อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่พี่เริ่มร้องเพลงในชุด หนึ่ง ชุด สอง อะไรอย่างเงี้ย คุ้นเคยกัน แล้วเขาก็ <tsk> อ่า แต่ที่แน่นอนน่ะ คือเขาก็รู้ว่าเรามีคุณสมบัติยังไงในการที่
อืม ๆ
ที่เราร้องเพลงแล้วทำได้ไหม อะไรอย่างงั้นนะ เขาถึงจะชักชวนพี่
อืม
ครับผม
ผมว่าข้อ ข้อดีนะครับ ก็คือว่า การที่เราขายของแบบไม่ขายของนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเอาคุณภาพเข้ามาสู้อะ มากกว่าที่จะเอา เอาอย่างอื่นอะนะครับผม ก็ผม ผมประทับใจตรงเนี้ยครับผม
ครับ
อืม
หาฟังได้ที่ไหนคะ
หาฟังได้ ก็เร็ว ๆ นี้อยู่บน บนทุกทุกสทุก
ในเพจของพวกเขาอะ
streaming platform เลยนะครับ
เออ
ทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่า อ่า ในช่วงนี้ก็สามารถฟังได้ในยูทูบของ เอ่อ หรือว่าเฟซบุ๊กเพจต่าง ๆ ของซีคอนครับผม อืม
แล้วก็พี่คงใช้เพลงนี้เอาไปร้องตลอดอะเวลาใครจัดงาน <laughs>
อ่า เจอพี่ปั่นที่ไหนก็เราจะได้ยินเพลงนี้
อา
อา
มันเป็นเพลงที่ดีมากครับ ถ้าเรา เราพูดถึงแล้วเรามอง เอาไม่ต้องเกี่ยวกับพี่ร้องนะ เนื้อเพลงนี้ดีมาก เนื้อเพลงก็เหมือน <tsk> มันเป็นเรื่องราวของ เอ่อ ของคนเราที่เราเติบโตมายังไง สิ่งที่เขาต้องเจอะเจอก็คือประสบการณ์ต่าง ๆ มันก็เราอยู่อาศัยยังไง
อืม
มีประสบการณ์ยังไง แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจริง ๆ
อืมอืม
ครับ
อืม
ส่วนคนที่แฟนๆที่รอผลงานของทั้งสองท่านเองค่ะ ฝาก ผลงานนิดนึงค่ะเผื่อจะมี
อ่ะ
ก็เอ่อ ก็ฝากด้วยนะครับผมก็คิดว่า ให้กำลังใจอธิษฐานพวกเรานะครับให้เราทำเสร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่
<laughs>
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ละครครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
เสิร์ฟ
นี่ครับ
ขอบน้องขอบคุณนะ
ครับผม